สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรหลังบ้าน channel ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูหน่อกล้วย ที่ผมสั่งจากสวนครับ สวนที่จังหวัดปราจีน โดยสั่งผ่าน Lazada ประมาณ3 วันครับ เขาก็มาส่ง หน่อกล้วยนี้ก็ประมาณ 70 79 บาทรวมส่งนะครับ มาดูข้างในกันเลยครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดดูครับ เปิดกล่องออกมาก็ นี่ครับ เขาก็ห่อมาอย่างดีครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในเอาพลาสติกออกครับ พลาสติก ยังสวยครับ ยังสด สดเขาห่อมาให้อย่างดีครับ ครับ หน่อก็สวยครับ สด พันธุ์ปากช่อง 50 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูก รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่ามันจะงอกไหมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ